สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยซายอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยซายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไปเกาะติดความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ 2021 นะครับหรือครั้งที่ 31 นะฮะที่ประเทศเวียดนามก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 นี้นะฮะซึ่งในส่วนการเตรียมทีมนะครับก็แน่นอนว่ามาดามแป้งเนี่ยก็ได้มีการแต่งตั้งทางโค้ชมาโนโพกิ้งนะครับจากทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยมาช่วยคุมทัพทีมชาติไทยชุดซีเกมชุดนี้นะครับส่วนรายชื่อก็น่าจะมีข่าวดีครับนักเตะแกนหลักจากสโมสรต่างแดนเนี่ยมาช่วยทีมหลายคนนะครับที่ยืนยันมาแล้วก็คือโจนาธานเข็มดีนะครับก็มาช่วยซีเกมค่อนข้างแน่นอนแล้วนะฮะส่วนโปรแกรมถ่ายทอดสดนะครับนี่ก็เป็นการอัปเดตสดๆร้อนๆนะครับก็ วันที่ 7 ครับ นะฮะเดือนพฤษภาคม 2565 เนี่ยก็เป็นเกมนัดประเดิมสนามนะครับไทยจะลงแข่งขันเกมแรกนะครับพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับในเวลา 19 นาฬิกานะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD หมายเลข 36 นะครับต่อด้วยวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นะฮะเวลา 19 นาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับไทยพบกับสิงคโปร์ในคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีดิจิตอลนะครับทางช่อง 9 Mcot HD หมายเลข 30 นะฮะส่วนอีก 2 นัดครับวันที่ 14 นะฮะพฤษภาคมเวลา 19 นาฬิกานะครับกัมพูชาพบไทยนะครับแล้วก็วันที่ 16 พฤษภาคมนะครับเวลา 19 นาฬิกาลาวพบไทยเนี่ยก็รอยืนยันการถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะถ่ายทอดสดทางช่องทางใดนะฮะส่วนรอบชิงทองแดงครับหรือรอบชิงอันดับ 3 นะฮะรวมถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 5 นะครับส่วนวันแข่งขันหรือนัดชิงเนี่ยก็ติดตามกันได้นะครับซึ่งทางผมเนี่ยเพจฟุตบอลไทยสายอดี้นะครับก็จะนำมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะครับโดยเฉพาะช่วงซีเกมเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าความหวังเหรียญทองเรานี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญนะฮะที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับทีมชาติไทยเราประกาศศักดาในย่านอาเซียนนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ